สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ในวันคาบที่สองจากการที่เราปิดนะคะ วันที่สองนะคะ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรและขาดทุน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ารหัส คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอน สุนันทาจิตตวิไล การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรและราคาขาย จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรและราคาขาย พร้อมตรวจคำตอบความถูกต้องของคำตอบ วันนี้นะคะเรามาทบทวนความหมายของกำไรที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายผลไม้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายผลไม้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าลงทุนซื้อผลไม้ หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าลงทุนซื้อผลไม้ หนึ่งร้อย บาท จะขายผลไม้ได้กี่บาท อันนี้จะเห็นได้ว่าราคาทุน หนึ่งร้อย บวกกับกำไร สี่สิบ ก็เท่ากับขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เด็กๆ ขายพัดลมได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ขายพัดลมได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าซื้อพัดลม หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร สิบ บาท ถ้าซื้อพัดลม หนึ่งร้อย บาท จะต้องขายพัดลมกี่บาทนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทุนเรา หนึ่งร้อย บวกกับกำไร สิบ บาท ก็เท่ากับเราต้องขายไปในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ นี้เรามาดูโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อการขายนะคะ ในโจทย์ข้อนี้นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ ก้องซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่ง ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าจะขายต่อให้ได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้องจะต้องขายนาฬิการาคาเท่าไหร่ วิธีที่หนึ่ง ใช้เศษส่วนของจำนวนนับ แบบที่หนึ่ง หากำไร แล้วจึงหาราคาขาย ในแบบที่สอง หาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย ในแบบที่หนึ่งนะคะ ก้องซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าขายต่อให้ ได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้องต้องขายนาฬิการาคาเท่าไหร่ ในแบบที่หนึ่งเราจะหากำไรก่อนนะคะ แล้วจึงหาราคาขาย วิธีทำนะคะ อันแรกเลยเราก็ต้องเขียนว่าก้องซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่ง ราคา สี่ร้อยแปดสิบ ขายนาฬิกา ได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ หมายความว่านาฬิกา ขายนาฬิกาได้กำไร สิบห้า ส่วนร้อยของราคาที่ติดไว้ ขายนาฬิกาได้กำไร สิบห้า ส่วนร้อยคูณ สี่ร้อยแปดสิบ นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้านักเรียน จะตัดตัวแรกคือศูนย์ตัว ส่วน แล้วก็ตัดศูนย์ตัวเศษ แล้วเราก็นำ สิบห้า กับส่วน สิบ มาหารกัน ด้วยแม่ห้า ห้าหารสิบห้า ได้สาม สิบหารห้าได้สอง และนำสองไปหารกับ สี่สิบแปด สองหารสองได้สอง สี่หารสองได้สอง แปดหารสองได้สี่ แล้วเราก็นำ สาม คูณกับ ยี่สิบสี่ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ เมื่อเราได้กำไร เจ็ดสิบสอง บาท ดังนั้นก้องจะต้องขายนาฬิกา สี่ร้อยแปดสิบ บวก เจ็ดสิบสอง เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสอง บาท นักเรียนจะเห็นได้ว่า นาฬิกาเรือนนี้ นะคะ ก้องจะต้องขายนาฬิการาคา ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ในข้อนี้เราจะหากำไรและก็มาบวก กับราคานาฬิกาที่เราซื้อมาจึงเป็นราคา ขายของนาฬิกานะคะ ในแบบที่สอง หาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย วิธีทำนะคะ ก้องซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ขายนาฬิกาได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ขายนาฬิกา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมา ตรงส่วนนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ ว่าทำไมได้ หนึ่งร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อย บวก สิบห้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมานะคะ ขายราคา หนึ่งร้อยสิบห้า เปอร์เซ็นต์ หมายความว่า นาฬิกา หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของราคา ที่ซื้อมา ขายนาฬิการาคา หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ สี่ร้อยแปดสิบ เด็กๆจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะตัดศูนย์ที่ตัวส่วน ร้อย นะคะ แล้วก็ตัดศูนย์ที่ตัวเศษที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วเราก็นำแม่ห้า มาหาร ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า และส่วนสิบ นะคะ เราก็จะได้ว่า ห้าหารสิบได้สอง ร้อยสิบห้าหารห้าได้ยี่สิบห้า และนำสองไปหารกับ สี่สิบแปด ก็จะได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ตอบก้องจะต้อง ขายนาฬิการาคา ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ จะเห็นได้ว่าในวิธีที่สองเราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการหากำไรนะคะ ในแบบที่หนึ่งหากำไรแล้วจึงหาราคาขาย แบบที่สองหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขายนะคะ ในแบบที่หนึ่งหากำไรก่อนจึงหาราคาขายนะคะ ถ้าซื้อนาฬิกามาหนึ่งร้อยบาท จะขายได้กำไรสิบห้าบาท ถ้าซื้อนาฬิกามาหนึ่งบาท จะขายได้กำไร สิบห้าส่วนร้อย บาท ซื้อนาฬิกามาสี่ร้อยแปดสิบบาท ขายได้กำไรนะคะ สี่ร้อยแปดสิบคูณสิบห้าส่วนร้อย ในข้อนี้นะคะ เราก็ตัดศูนย์ที่ตัวส่วนและก็ตัวเศษ นำสิบกับสิบห้าหารด้วยแม่ห้า และพอสิบหารห้าได้สอง สิบห้าหารห้าได้สาม นำสองไปหารกับสี่สิบแปด ซึ่งได้ยี่สิบสี่ แล้วก็นำสามคูณกับยี่สิบสี่ นะคะ จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง บาท นะคะ ดังนั้นก้องต้องขายนาฬิการาคา สี่ร้อยแปดสิบ บวก เจ็ดสิบสอง บาท เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสอง บาท ตอบนะคะ ก้อง จะต้องขายนาฬิการาคา ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ แบบที่สองหาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย วิธีทำนะคะ ซื้อนาฬิกามา หนึ่งร้อย บาท จะขายไป หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ตรงนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ ว่าทำไมได้ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เกิดจาก ราคานาฬิกา หนึ่งร้อย บวกกับกำไร สิบห้า เท่ากับเราต้องขายไปในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อนาฬิกามา หนึ่ง บาท จะขายไป หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนร้อย ซื้อนาฬิกามา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ขายไป สี่ร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนร้อยนะคะ อันนี้เด็กๆก็นำศูนย์ตัดที่ตัวเศษ แล้วก็ตัดที่ตัวส่วน และนำสิบ หารด้วยแม่ห้า ก็จะได้สอง หนึ่งร้อยสิบห้า หารด้วยห้า ได้ยี่สิบห้า และนำสองหารกับสี่สิบแปดนะคะ ก็จะได้ยี่สิบห้า คูณยี่สิบสี่ เท่ากับห้าร้อยห้าสิบสองบาท ตอบนะคะ ก้องจะต้องขายนาฬิการาคา ห้าร้อยห้าสิบสอง บาท เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ อันนี้เรามาดูว่าในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ การซื้อ ขาย ข้อที่หนึ่ง หากำไรก่อน แล้วจึงหาราคาขาย ใช้เศษส่วนของจำนวนนับ สอง หาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย ใช้เศษส่วนของจำนวนนับ ข้อสาม หากำไรก่อน แล้วจึงหาราคาขาย ใช้บัญญัติไตรยางศ์ ข้อสี่ หาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย ใช้บัญญัติไตรยางศ์ เวลาเด็กๆจะ ทำ มันมี ด้วยกันหลายวิธี เด็กๆก็จะเลือกทำวิธีที่เราเข้าใจ นะคะ อ่ะ อย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะ ช่างไม้ลงทุนทำโต๊ะตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต้องการขายให้ได้กำไร สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่างไม้ต้องขายโต๊ะราคากี่บาท ในข้อนี้เด็กๆอาจจะหากำไรก่อนว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของราคาโต๊ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้เท่าไหร่ คือกำไร แล้วจึงนำไปบวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จึงจะเป็นราคาขายนะคะ เด็กๆก็ต้องเลือกเอาว่าจะทำวิธีใดก่อนก็ได้ หรือจะเลือกทำแบบการใช้เทียบบัญญัติยางก่อนก็ได้นะคะ อย่างข้อนี้ถ้าเด็กๆทำหากำไรก่อนนะคะ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ ว่าจะหากำไร สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ แล้วจึงมาบวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นราคาขายนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจในบทเรียนวันนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆก็เปิดซ้ำแล้วค่อยๆเปรียบเทียบตัวอย่างแต่ละตัวอย่างก่อนนะคะ อ่ะ เรามาสรุปบทเรียนนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรและราคาขาย ทุนคือราคาสินค้าที่ซื้อมา ราคาขายคือราคาสินค้าที่ขายไป การขายได้กำไรหมายถึงราคาขายมากกว่าทุนนะคะ อ่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า หน้า สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม ข้อ หนึ่ง ข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ หก ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ วันนี้มิตรก็จะให้ทำเรื่องกำไรอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็พบกันใหม่นะคะ แล้วถ้ามีอะไรสงสัยเด็กๆก็จดบันทึกไว้ก่อน แล้วโรงเรียนเปิดเราก็จะมาทบทวนกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ